สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนนะครับของคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนธันวาคมปี 2568 ถ้าเกิดท่านใดยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายเพราะมันจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็ดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนธันวาคมนี้ คนลัคนาราศีกุมดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับดวงโดยภาพรวมนั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ คนลัคนาราศีกุมจะมีความมั่นอกมั่นใจในตนเองที่ดี พร้อมทั้งอาจจะได้รับโชคใหญ่เข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับแต่ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องฟันฝ่าแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากกว่าปกติด้วย แต่หากคนลัคนาราศีกุมมีสติกับเรื่องต่างๆให้ดี ทุกๆปัญหาก็จะผ่านไปได้โดยไม่ยากเย็นมากนักสำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม การงานจะมีความมั่นคงดี แต่ให้ระวังมีปัญหาทางด้านการงานกับคู่ค้าคู่สัญญาได้ง่ายนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 7 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม จะมีโชคและความสำเร็จทางด้านการงานเข้ามาให้เห็นนะครับแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็จะต้องระวังมีปัญหาทางด้านการงานกับคู่ค้าคู่สัญญาได้ง่าย เหมือนกันกับในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ธันวาคมนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม ด้านการเงินถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ การเงินจะมีความโดดเด่นสูง มีโชคทางการเงินเข้ามามาก แต่ก็จะต้องแลกเปลี่ยนมาด้วยความพยายามอดทนในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆเสียก่อน และหลังจากที่แก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วจึงจะมีโชคทางการเงินเกิดขึ้นติดตามในภายหลังนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม เรื่องการเงินอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะจะต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ทางการเงินไปให้แก่ผู้อื่น อย่างไรก็ตามสถานการณ์จะปรับตัวดีขึ้นบ้างในช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวอาจที่จะไม่ค่อยดีมากนักเพราะคนลัคนาราศีกุมเอาเวลาไปจัดการหรือว่าทุ่มเทกับเรื่องของการงานมากกว่า จึงอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวได้อย่างเต็มที่ หรือในบางกรณีคนภายในบ้านภายในครอบครัวก็อาจที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องงานส่วนตัวคนลัคนาราศีกุมมากจนเกินไปทำให้คนลัคนาราศีกุมเกิดความอึดอัดใจได้ง่าย ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็จะปรับตัวดีขึ้น การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ คนในบ้านคนในครอบครัวมีแนวโน้มจะให้โชค และให้ความสนับสนุนเรื่องต่างๆแก่คนลัคนาราศีกุมได้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม ถือว่าพอไปได้แบบกลางๆนะครับแต่ในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม จะต้องระวังมีปัญหาขัดแย้งกันบางอย่าง โดยอาจจะมีต้นเรื่องมาจากเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของเพื่อนฝูงของคนลัคนาราศีกุมได้นะครับ ซึ่งพอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 7 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม ปัญหาตรงนี้ก็จะเริ่มหายไปนะครับ ถัดมาในช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ก็จะเป็นช่วงที่คนรักคู่ครองมีแนวโน้มจะให้โชค หรือให้การสนับสนุนเรื่องต่างๆแก่คนลัคนาราศีกุมดีนะครับ แต่ปัญหาขัดแย้งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเพื่อนฝูง หรือเรื่องของการงานนะครับ อาจจะกลับมากระทบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนโสดนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม มีแนวโน้มจะพบเจอคนใหม่ๆ เนื่องจากเรื่องของการงานเป็นตัวนำพานะครับ อย่างไรก็ดีให้ระวังคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ธันวาคมเอาไว้ เพราะอาจจะเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งในเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของเพื่อนฝูงได้ง่ายนะครับส่วนช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม มีแนวโน้มจะมีคนเข้ามามากกว่า 1 คนในเวลาเดียวกัน คนที่เข้ามานั้นจะมีแนวโน้มให้โชค และให้การสนับสนุนเรื่องต่างๆแก่คนลัคนาราศีกุมได้ค่อนข้างดี อย่างไรก็ตาม คนที่เข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าว อาจจะมีประเด็นที่ทำให้การงานนั้นมีปัญหาได้ หรือคนที่เข้ามานั้นไม่ค่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจของเพื่อนฝูงของคนลัคนาราศีกุมได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีกุม ประจำเดือนธันวาคมปี 2568 นะครับถ้าเกิดท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ